สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนาประจำวันที่ 23 เมษายน 68 ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 23 นะครับเรามาสรุปผลล่าสุดกันก่อนสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักผมให้เด่นไปที่ 3 และก็ 4 สูตรฟันไปที่ 4 ผล 49924 ก็เข้ามาที่ 4 หลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ มาตัวเน้นตัวฟันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ2 4 ล่างนะครับมาตัวเน้นตัวฟันนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่ 9 หลัก 10 บนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็ 2 มาที่ หลัก 10 ล่างนะครับมาเป็นคู่2ตัวกับ สูตรหลักนะครับ สำหรับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่1แล้วก็7สูตรฟันไปที่1ผล4 9 9 2 4นะครับ ก็ในส่วนของสูตรใหม่ถือว่าพลาดไป ก็ถือว่าแนวทางยังเดินต่อนะครับเป็นงวดที่ 13 ติดต่อกันนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดแล้วก็สายเจาะ2ตัว2 4ล่างนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่ 23 กันต่อนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับมาลุ้นกันต่อว่าแนวทางเราจะเดินต่อเป็นงวดที่ 14 ติดต่อกันหรือเปล่านะครับ ก็ยังย้ำเสมอเช่นเดิมนะครับว่าแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับยังไง เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมยังไงก็นำไปใช้อย่างมีสตินะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกัน เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่2และก็3นะครับสูตรฟันไปที่2 4ชุดหลักนะครับ ก็จะมี2 4 2 8นะครับแล้วก็3 4 3 8ชุด3ตัวสูตรฟันไปที่7 2 4เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่7 0และก็3นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ2และก็3นะครับมาชนกับเด่น3ตัวมาชนกันที่3ตัวชนมาชนตัวรองนะครับไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเด่น2ตัวของสูตรหลักนะครับก็ให้เพื่อนๆระวังกันไว้ทั้ง2และก็3นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็เน้นทั้ง2ตัวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ ตัวเน้นนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่วิ่งรูด2นะครับ ถึงแม้3จะชนกระเด่น3ตัวนะครับแต่2ในสูตรย่อยค่อนข้างที่จะชนกันมากที่สุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่า2ชนกับเด่น2ตัวสูตรใหม่ด้วย เพราะฉะนั้น2นะครับชนในสูตรย่อยมากกว่า3เท่าที่ดูนะครับมากกว่า3ประมาณ3สูตรนะครับเพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดก็ให้เน้นไปที่วิ่งรูด2ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่3แต่ยังไงก็ระวังตัวรองไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวรองนะครับมาชนกระเด็น3ตัวนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมาทั้งคู่นะครับยังไงก็ระวังกันไว้ทั้ง2ตัวนะครับแต่ถ้าจะเน้นก็เน้นไปที่วิ่งรูด2นะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวผมให้เน้นไปที่24และก็28นะครับให้เน้นคู่2ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่34 38 4ชุดหลักย้ำเสมอเช่นเดิมนะครับให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดไว้ก่อนเช่นเดิมนะครับอย่างที่บอกว่า3มาชนกระเด็น3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นคู่3ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ34 38ก็นำไปใช้ทั้ง24 28 34แล้วก็38ไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้น24 28นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรให้เน้นไปที่24นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับจะไปชนกับผลที่ออกงวดล่าสุดนะครับในวันที่21นะครับ24ล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดคิดว่า24นะครับเพิ่ง ออกไปในงวดที่21นะครับอาจจะไม่ชอบนะครับก็ให้นำ28ก็ให้เน้นไปที่28นะครับแล้วก็38 34ตามลำดับเช่นเดิมนะครับแต่ตามสูตรคำนวณที่ผมมีนะครับก็ชี้ไปที่ชุดเม็ดเดียวคือ24นะครับเพราะทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับอาจจะมาตัวเดิมก็ได้นะครับสำหรับ24 2ตัวบนนะครับ ก็สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับเน้นไปที่24นะครับแล้วก็รองไปที่28 38 34ตามลำดับเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับสูตรให้เน้นไปที่724นะครับและก็รองไปที่624รองไปที่028ตามลำดับนะครับ724ค่อนข้างที่จะมีโอกาสมาเป็นชุด3ตัวมากที่สุดนะครับหลักร้อยนะครับมาชนกระเด็น3ตัวมา1 2ตัวนะครับแล้วก็24ก็จะเป็นชุดเม็ดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสมาเป็นชุด3ตัวมากที่สุดนะครับ ชุดรองนะครับ624กับ028นะครับก็นำไปใช้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่าชุด3ตัวให้นำไปใช้ทั้ง3ชุดไว้ก่อนเช่นเดิมนะครับเพราะว่า ในหลายๆสูตรนะครับคัดมาเหลือแค่3ชุดเท่านั้นนะครับยังไงก็นำไปใช้ทั้ง3ชุดไว้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบตัวเด่น2นะครับก็นำ3มาแทน4ได้นะครับก็จะได้6 3 4 7 3 4และก็0 3 8นะครับชอบตัวเด่นตัวไหนก็สามารถนำมาปรับเปลี่ยนได้เช่นเดิมสำหรับชุด3ตัวนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่3นะครับ รองไปที่7และก็รองไปที่0ตามลำดับสำหรับเด่น3ตัวมา 1-2 ตัวนะครับค่อนข้างที่จะมีโอกาสนะครับเด่น2ตัวของสูตรหลัก2กับ3นะครับมีโอกาสที่จะมาทั้งคู่นะครับ ก็ยังไงก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเรามาลุ้นกันต่อว่าแนวทางของ ลาวพัฒนาเราจะเดินต่อเป็นงวดที่14กันหรือเปล่านะครับ เรามาต่อที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่5และก็2นะครับสูตรฟันไปที่5ชุด3ตัว2ตัวนะครับเช่นเดิมนะครับนำเด่นสูตรหลัก2กับ3นะครับแล้วก็สูตรใหม่5กับ2มาจับเป็นคู่วิน3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับ ชุด3ตัวนะครับก็จะได้2 3 5 2 5 2 และก็2 3 2นะครับจะได้แค่3ชุดนะครับเพราะว่า2สูตรชนกันไปที่2นะครับ สำหรับชุด 2 ตัวนะครับก็จะได้ 25 22 นะครับแล้วก็ 3532 นะครับสำหรับชุดเน้นนะครับสูตรให้เน้นไปที่ 235 นะครับแล้วก็ 2535 นะครับเพราะว่า 2 สูตรชนกันที่2นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัด 2 ออกนะครับก็จะเหลือแค่ 3 ตัวนะครับก็จะเหลือ 235 ชุดเดียวนะครับสำหรับชุด 3 ตัวของชุดคู่จับวินนะครับแล้วก็ 2 ตัวก็เน้นไปที่ 2535 นะครับ สำหรับ 5 และก็2นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่5นะครับตามตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะว่า 2 ในส่วนของ2นะครับถึงแม้จะเป็นตัวรองนะครับก็จะไปชนกับสูตรหลักก็เป็นตัวเด่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นไปที่คู่ 2535 นะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่ 2 ตัวได้นะครับ ก็ เท่าที่ดูนะครับ ส่วนตัวใน ส่วนของชุดคู่จับวินนะครับผมก็จะชอบไปที่ 25 และ 35 มากที่สุดนะครับแล้วก็ชุด 3 ตัว 235 นะครับก็หวังว่าแนวทางของสูตรหลักกับสูตรใหม่นะครับเด่น 2 ตัวจะมาเป็นคู่ 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ต้องย้ำเสมอว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนทั้ง 2 สูตรนะครับก็หวังว่าแนวทางจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นเดิมนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปนะครับที่ทางช่องเราลงให้ในทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ